ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานมาตรการเราชนะนะครับตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ถึง 31 พฤษภาคม 64 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการยืนยันตัวตนอย่างไรนะครับมี 5 ขั้นตอนด้วยกันนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่งเนี่ยนะครับรวมถึงประชาชนทั่วไปที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับวันนี้สิ่งสำคัญเลยเราจะต้องยืนยันตัวตนก่อนการใช้สิทธิ์นะครับ ซึ่งมี 5 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ 1 ก็คือท่านเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วเลือกเมนูเราชนะนะครับ2เนี่ยกดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข 3 เลือกจังหวัดที่พักอาศัยที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับ 4. ยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน 5. เข้าสู่หน้าเราชนะนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับและคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเริ่มใช้จ่ายเงินได้ตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ถึง 31 พฤษภาคม 2564 นะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ